สวัสดีครับ Shop ID Game นะครับ โอ้ วันนี้ก็ตัว2เพชรฮะ อะไร อะไร วัน1 ชั่วโมงเหรอ ตังมาตังมา โอ้ยกำลังจะอัดวิดีโอเลย เดี๋ยวให้ของ <laughs> สวัสดีครับ ขออีกรอบนึงนะ Shop ID Game นะครับ ตัว2เพชร1จุดนะครับ ฉายา เอาดูปืนก่อนดูปืนก่อน มี อาร์ค อะไร AK อันนี้ลูกซอง อันนี้ปืนอะไรไม่รู้ MP7 P90 Jackhammer DSR1 ซองควงขาว UC แรงกว่าวะ ไม่ค่อยได้เล่นเลย สไนนะครับ ตัวละคร ไอเทม ฉายานะครับ ฉายา ก็น้อยหน่อยนะครับ ก็ เลื่อนๆกันเอา Jackhammer มันใช้อะไรซ่อมวะ ลูกซอง อันไหนวะ ใช่นะ โอ้โหเฮียมันโคตรไกลเลย Jackhammer อีกกี่อันวะ 2 7 10 12 เอง ทนกันเอานะครับ น่าจะถึงหรอกแค่12 โอเคนะครับ ใครสนใจก็ Shop ID Game ก็มีดีอยู่เนี่ย Jackhammer อาร์ค คิดซองขวาง นะครับ สนใจก็ติดต่อแอดมินบอสได้นะครับ